สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชงกาแฟนะคะ ชงกาแฟตอนเช้าเพิ่งตื่นค่ะนี่ค่ะ เราก็ต้มน้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้มน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมอันนี้ค่ะ เตรียมนี้นะคะ ต้มน้ำให้เดือด นี่ค่ะ เราเตรียมอันนี้ด้วยนี่ค่ะ เตรียมอันนี้ นี่ค่ะ เตรียม ที่จะชงกาแฟค่ะ นี่ค่ะ เป็นชงแบบโบราณค่ะ กาแฟที่เราซื้อมานี้นะคะ ยี่ห้อจาขอบนี้นะคะ เตรียมแบบ นี้นะคะ คือเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษนี้ค่ะ ที่มันอยู่ข้างในนี้เนาะ นี่ไงกระดาษเราซื้อมาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ในนี้ ใส่ในนี้ค่ะ นี่ ใส่แบบนี้ค่ะ ใส่แบบนี้ เสร็จแล้วกาแฟที่เราซื้อมา ของจาขอบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ไว้ในนี้ค่ะ เราแกะใส่ในนี้ค่ะ เปิดดูนี่ค่ะ เราต้องกรองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตักมาค่ะนี่ ตักมาสองเฟรดบอกว่าเอาสอง เอาให้เต็มเลยสองแกบอกว่า ให้นั้นหน่อยสองกับอันนี้นิดนึง แกบอกว่าให้เข้มข้นหน่อย นี่ค่ะ เราก็ปิดไว้
Besatzung der
ปิดไว้
Diese Tatsache
นี่ค่ะ แกบอกว่าให้อันนั้นน้ำตาล ให้แกด้วยสอง น้ำตาล มาด้วยรอน้ำเดือดก่อนแป๊บนึง เอาน้ำตาลด้วยแกบอกเอาน้ำตาลสามช้อนค่ะ มาทางนี้ น้ำตาลเราก็ เอาไว้ในนี้เนาะ น้ำตาล3ช้อน 1 2 3น้ำตาล3ของป้า1 รอน้ำเดือดก่อนเสร็จแล้วเราก็กรองเนาะนี่เราก็แบบ เราต้องเทใส่ในนี้ให้น้ำเดือด นี่น้ำจะเดือดแล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้ตอนเช้าป้าเพิ่งตื่นค่ะตื่นตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าตื่น 2:30ค่ะเพราะว่า นอนดึกเมื่อคืน นอน 4-5 ทุ่มหนุน <laughs> ก็เลยว่าจะแบบ ลุกชงกาแฟอย่างนี้ให้แกทุกวันนั่นแหละ ชงกาแฟนั้นรอน้ำเดือดก่อนนะคะเป็นไงบ้าง ที่ไทยสบายดีกันทุกคนนะคะป้าก็สบายดี ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะชงกาแฟคือเฟรดเขา จะใส่กาแฟ3ช้อนเนาะ3ช้อนกาแฟเงี้ยแกชอบของแกอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เตรียมนมด้วยค่ะ นมจืดค่ะนมจืดแบบนี้ด้วยใส่หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็ชง ผมยุ่งอ่ะยังไม่ได้ล้างหน้าเลย นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยว นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วนี่ ค่ะ น้ำเดือด ผุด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 แล้วค่ะ เราก็มาใส่แบบนี้ค่ะเนี่ย ในน้ำเดือดแล้วทีนี้ก็กรองค่ะโอเค นี่ค่ะ นี่ กรองใส่ในนี้เลยค่ะ มันก็กรองเพราะว่าถ้าไม่กรองมันก็จะเป็นกาก กินมันอร่อยหอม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 นะคะ หอมมากหอม จริงหอมนี่ค่ะกรอง น้ำนี้น้ำต้มนี้ก็คือ2แก้วค่ะ2แก้ว เราก็ใส่อันนี้เป็น2เหมือนกัน2ถ้วย2ถ้วยตวงเมื่อกี้เนี่ย กรองลงเรื่อยๆกรอง นี่ค่ะ <laughs> กรอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กรองแล้วค่ะ ให้มันนั้นก่อนนะคะ จ้าหลังจากที่อันนี้มันกรองมันนั้นแล้วนี่ กรองมันจนมันเป็นนี้แล้วเราก็เอาทิ้งนะอันนี้เอาทิ้ง เราก็เหลือแต่น้ำนี้เนาะ น้ำกาแฟ เราก็ใส่นี่ค่ะกาแฟที่ให้เฟรชเนาะนี่ มันจะออกเป็นสีดำแบบนี้ นี่ดำ ของป้านิดนึงนี่ <laughs> นี่ เหลือบางทีเฟรชมาเติมเนาะก็เก็บไว้ให้เฟรช นี่ค่ะเราก็ใส่นมให้เฟรชนมจืด
Willkommen zum Sport. Schön, dass Sie mit dabei sind. Etappensieg zum Finale beim Ocean Race, einer
นมหมดแล้วเดี๋ยววันนี้จะต้องไปซื้อแล้วค่ะ
Hermann mit seinem
ก็คือแค่นี้ค่ะพร้อมดื่มเลยอันนี้
Genua erreicht. Für diese letzte Etappe von Den Haag bis nach Norditalien hat die Crew exakt 11 Tage, 19 Stunden, 2 Minuten und 51 Sekunden gebraucht. Und jetzt ist
นี่ค่ะก็น้ำให้เฟรชค่ะ อันนี้ของป้าก็พร้อมดื่มค่ะ
Schon wieder haben sie die Welt auf einem Schiff umrundet und sie haben diesmal gesagt, das hat mein Leben verändert.
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ